Doctalks สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Doctalks ช่วงเวลาดีๆที่เราจะมาพูดคุยสาระความรู้ที่เข้าใจง่ายๆสไตล์พวกเรากับหมอแม็กแล้วก็หมอมิ้น วันนี้ก็จะเอาประสบการณ์จริงเลย ก็จะมาชวนคุยเรื่องคนไข้มะเร็ง กับการกินโปรตีนเพราะว่าโอ้โหเสียงลือเสียงเล่าอ้างมีความเข้าใจผิดมีความรู้หรือความเชื่อที่บางอย่างก็ไม่ค่อยจะตรงอะอยู่เยอะมาก
อืม อืมบางก็ว่าโปรตีนเนี่ยเป็นอาหารแสลงสำหรับมะเร็งใช่ไหม
ใช่ อืม
โดยเฉพาะเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยด้วยความที่มะเร็งมันเป็นก้อนเนื้อเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยมีความเชื่อฝังใจเลยบอกว่ากินโปรตีนเข้าไปมันก็ไปสร้างให้มะเร็งโตขึ้นสิกินเข้าไปปุ๊บทำให้มะเร็งที่เหมือนกับสงบหรือหายไปแล้วเนี่ยเป็นกลับขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม หรือบางคนก็คิดว่าต้องกินแหละแต่ต้องกินเท่าไหร่และที่ไปอ่านนะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่า
บางคนก็ได้ยินมาบอกว่ายิ่งกินเนื้อสัตว์ยิ่งเป็นมะเร็งเอ่อเพิ่มโอกาสเกิดมะเร็งลำส่งลำไส้อย่างเงี้ยมันจริงหรือเปล่า ทีเนี้ยก็ไปรวบรวมไปย่อยมาแล้วมาให้ผู้ชมได้ฟังกันเนาะว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงอันแรกเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายคนเป็นมะเร็งเนี่ยจริงๆต้องการโปรตีนเยอะกว่าเดิมอีกทีนี้มารู้ก่อนในคนปกติเนี่ยนะหมอแม็กเราจะต้องการโปรตีนอยู่ถ้าจำง่ายๆเลขตัวเดียว
อืม อืม
หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็นถ้าตีง่ายๆก็ถ้าไม่ซีเรียสมากมันเป็นอาหารนะเนาะไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็คือ ตรงปลายของส่วนสูงนั่นเองนะครับถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะเช่นสูงหนึ่งร้อยหกสิบ
อืม
น้ำหนักที่ควรจะเป็นก็จะประมาณหกสิบ
อันนี้แบบคร่าวๆฟังง่าย
คร่าวๆเลยแต่ว่าคนเป็นมะเร็งอ่ะต้องการเพิ่มขึ้นกว่านั้นอีก
ๆอืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่า
แล้วก็คูณเข้าไป
กรัม ต่อกิโลน้ำหนักตัวต่อวัน
ต่อวัน
ยกตัวอย่างเช่นถ้าหนักหกสิบก็จะต้องการโปรตีนราวๆเก้าสิบกรัม
ต่อวันนะต่อวัน
ต่อวัน ต่อวันทีนี้เรามาดูในอาหารในชีวิตประจำวันสิว่ามันมันจะพอไหมอ่ะเดี๋ยวลองคิดเดี๋ยวลองคิดตามนะครับว่าตัวเองกินพอหรือเปล่าเช่นไข่ขาวนะ
อืม
รู้ไหมหมอแม็กไข่ขาวฟองนึงเนี่ยเฉพาะไข่ขาวนะฮะมีกี่กรัมโปรตีน
ก็มีสามกว่าๆอาตีซะสี่
ตีซะสี่เพราะฉะนั้นต้องกินเท่าไหร่อ่ะยี่สิบกว่าฟอง
ยี่สิบกว่าฟอง
โอ้
จะเห็นว่าเป็นเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้
มันมันแทบเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างบางคนบอกทานน้ำเต้าหู้ใช่ไหมโปรตีนสูงถูกไหม
อืม
น้ำเต้าหู้ร้อยซีซี มีเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามกว่าๆก็ตีซะสี่อะตีซะสี่เพราะฉะนั้นต้องกินสองลิตรอ่ะ
พอๆกับไข่เนาะ สามจุดห้า สองลิตรสองลิตรครึ่งอ่ะถึงจะพอถูกไหมหรือถ้ายังเป็นหมูไก่ปลาข้าวๆนะครับหนึ่งขีดจะมีโปรตีนแค่
อืม
ไม่ใช่แค่ ก็เยอะหน่อย
ประมาณยี่สิบกรัมอืม
ยี่สิบกรัมแต่ทีนี้ถ้าเรามาดูอาหารที่เรากินเนี่ย มันไม่พอนะ
ใช
ขนาดคน่แข็งแรงดีกินได้เคี้ยวได้ปกติ ไม่ต้องนับถึงคนป่วยเลย
อืม
ถูกไหมฮะ หรือผู้สูงอายุที่ฟันไม่ดีอย่างเงี้ย ไม่พออยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปลองสังเกตตัวเองนะครับ ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราได้รับโปรตีนเพียงพอหรือเปล่า
ตัวเองหรือญาติที่เป็นมะเร็ง
<laughs> ยัง
<laughs>
ยังไม่ได้ตรวจ
นั่นแหละก็สำรวจทั้งตัวเองสำรวจทั้งญาติเพราะตัวเองอะก็ต้องการประมาณหนึ่งกรัมมันเยอะอยู่นะ
เออ ใช่ ถูกต้อง ทีนี้เดี๋ยวหมอแม็กจะเล่าข้อถัดไปเกี่ยวกับแฟกต์ว่ามีอะไรอีก
ข้อถัดไปก็คือว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีงานวิจัยยืนยันชัดเจนเลยนะว่าถ้าขาดโปรตีนเนี่ยจะทำให้ผลการรักษาแย่ลง
อ๋อใช่ เพราะว่าเพื่อนที่เป็นหมอมะเร็งอ่ะเขาจะซีเรียสมากนะครับคุณผู้ชมว่าระหว่างที่เขาให้การรักษาเนี่ยเขาจะซีเรียสว่าถ้าคนไข้น้ำหนักตัวลงเอ้ย
อืม ใช่ อืม ใช
ตัว่น้ำหนักตัวลดเนี่ยเขาจะใจเสียและต้องพยายามโดบถูกไหม
ใช่ ใช่เพราะว่าน้ำหนักเวลาขาดโปรตีนมันก็จะเห็นได้จากอะไรมวลกล้ามเนื้อน้อยน้ำหนักลดลงอะไรเงี้ยแล้วทำไมผลการรักษาถึงไม่ดีเนาะพวกเนี้ยมันก็พูดตรงๆก็คือไม่ค่อยแข็งแรง
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นพวกเม็ดเลือดฟื้นตัวไม่ดีก็ต้องเลื่อนยา
ภูมิต้านทานไง พวกนี้เนี่ยนะครับ
ภูมิต้านทานก็แย
ใช่คนไข้มะเร็งภูมิต้านทานเขาจะต่ำอยู่แล้วจากทั้งยามะเร็ง่จากทั้งตัวโรคเอง
่ ใช
แล้วภูมิต้านทานในร่างกายมันผลิตจากโปรตีนเพราะฉะนั้นก็จะยิ่งแย่ไปอีก
โปรตีน
ถูกไหมอืม
ใช่ มันเหมือนยิ่งซ้ำเติม
ใช่
พอติดเชื้ออีก การให้ยาก็ต้องเลยไปอีกอะไรอย่างเงี้ยพอทุกอย่างมัน
เลื่อนอืม
ใช่พอทุกอย่างมันไม่ smooth
อืม
ฟื้นตัวก็ช้า
แย่ไปหมด
แล้วก็จะทำให้การผลการรักษาทั้งหมดอะเมื่อเทียบกับคนที่โภชนาการดีอะ
อืม
สู้ไม่ได้แย่กว่า
ใช่
อันนี้ที่เจอบ่อยในคนไข้เขาก็จะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้ากินมันไม่ไปบำรุงเซลล์มะเร็งแทนหรออย่างนี้
เหมือนเมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมมะเร็งมันก็ดูหน้าตาเป็นก้อนเนื้อเนาะมันก็อยากได้โปรตีนไปสร้างตัวเองหรือเปล่าใช่ไหม
อืม อืม อืม
คือจริงๆแล้วมะเร็งเนี่ยนะครับตัวมันเองก็โตของมันถึงเราจะกินอาหารไม่กินอาหารมันก็โตของมันได้เอง
มันไม่อดอาหารและฝ่อแต่ตัวเราอะอดอาหารแล้วจะแย่
ใช่ แล้วเนี่ยไปรีวิวมาแล้วไปอ่านงานวิจัยตาเปียกตาแฉะนะถามเพื่อนที่เป็นหมอมะเร็งถามอาจารย์ก็แล้วยังไม่เคยมีงานวิจัยนะครับที่บอกว่าทานโปรตีนแล้วจะไปกระตุ้นให้ตัวมะเร็งเนี่ยมันโตเร็วขึ้น
อืม
หรือมีการกลับเป็นซ้ำแต่ไปเจอข้อมูลสำคัญและเจอบ่อยด้วยก็คือ
ถ้ากินเนื้อแดงเนาะเนื้อแดงก็คือพวกเนื้อวัวเนื้อแกะเนื้อหมูพวกเนี้ยหรือ
เนื้อแดงเช่นอะไร บ้านเราชอบเรียก
เนื้อแปรรูป
โบโลน่า
กุนเชียง
กุนเชียงแฮมหมูยอหมูเด้งอะไรนะแหนมใช่หมดอะที่มัน่ผ่าน
อืมอืมใช
process มันจะทำให้เกิดอะไรอะ
มันเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้
มะเร็งลำไส้ใหญ่ใช่ไหม
อืม อืม
อ่าอันนี้ต่างหากที่สำคัญเพราะฉะนั้นเราก็ควรเลี่ยงนะครับเนื้อแดงเลี่ยงอะไรอีก
อืม Processed meat เนื้อแปรรูป
อ่า ใช่ไส้กรอกกุนเชียงที่เราชอบกินกันก็พยายามทานให้น้อยแล้วไปรับโปรตีนจากแหล่งอื่นแทน
โปรตีนแหล่งอื่นคืออะไร
หลังๆมันก็เริ่มมีบอกใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเนื้อขาวเนื้อขาวก็ได้แก่เนื้อปลาเนื้อไก่
อืม อ่า
ก็จะดีกว่าหรือคนก็นิยมมากขึ้นในปัจจุบันก็คือโปรตีนพืชไงนะครับโปรตีนพืชเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโปรตีนที่ดีมากใช่ไหม
อืม อืม
ลดความเสี่ยงพวกนี้ตัดความเสี่ยงพวกนี้ออกไป
ใช่ย่อยง่ายดูดซึมดี
อ่าไม่ต้องได้รับคอเลสเตอรอลจากเนื้อสัตว์ด้วยเออ
แล้วก็สำหรับคนที่แพ้นมวัวก็ไม่ต้องไปเสี่ยงที่เราจะไปกินนมกินเวย์อะไรเงี้ยแพ้นมวัวก็จะย่อยยากอืดท้อง
อืม มีแลคโตสมา
นะตดท้องเสียพวกนี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่กล่าวมา
เดี๋ยวสรุปนะ
อืม
หนึ่งก็คือว่าคนปกติก็ต้องการโปรตีนเยอะแล้วเสี่ยงจะไม่พออยู่แล้ว
ใช่
ในคนไข้มะเร็งหรือคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยยิ่งต้องการสูงกว่าเดิมอีกก็คือหนึ่งจุดห้า
ใช่
กรัมต่อกิโลน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลต่อวัน
อืม
นะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของอ่าโปรตีน
ถ้าขาด
ถ้าขาดโปรตีนเนี่ยมันทำให้ผลการรักษาของโรคมะเร็งแย่ลงจากหลายๆปัจจัยเนาะตัวตัวคนไข้เองก็แย่ลงติดเชื้อง่ายต้องเลื่อนการรักษาออกไปอย่างเงี้ยเนาะเอออันที่สามการกินโปรตีนเนี่ยยังไม่พบนะว่ากระตุ้นให้ไอตัวมะเร็งเนี่ยมันเป็นมากขึ้นโตเร็วหรือกลับมาเป็นใหม่
อืม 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 สบายใจได้เลยเนี่ย
สบายใจได้ข้อนี้ข้อที่สี่ควรเลี่ยงรับประทานเนื้อแดงได้แก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อ
อืม อืม
แพะแกะอะไรเงี้ยเนื้อสัตว์ใหญ่นะครับเนาะและ processed meat ก็คือไส้กรอกโบโลน่าแฮมกุนเชียงพวกนี้นะครับพวกนี้เพิ่มโอกาสก็คือเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่สุดท้าย
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหาโปรตีนเสริมนะโปรตีนพืชก็เป็นทางเลือกที่ดีที่มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแล้วก็ได้สารอาหารวิตามินดีครบถ้วน
อืม จะได้มีสุขภาพดีกันทุกคนทั้งที่คนหายจากมะเร็งอยู่ระหว่างการรักษามะเร็งหรือคนที่อยากดูแลตัวเองไม่ให้เป็นมะเร็งถูกไหม่
ใช
เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนเราสองคนก็
ลาไปก่อนเดี๋ยวไว้
ลาไปก่อนเนาะ
มาคุยกันใหม่ถ้าใครชอบเรื่องราวดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจของพวกเราด้วย
อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่มีประเด็นข้องใจว่าเอ๊ะใช่อย่างที่เขาว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นจริงหรือเปล่าเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเนี่ยคอมเมนต์มาถามเราได้เลยเดี๋ยวเราสองคนก็จะเลือกอ่านแล้วก็เอามาตอบให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ฟังนะ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Doctalks